เรื่อง advocacy นะครับ จริงๆมันก็อยู่ที่ว่าเรานิยามมันในความหมายกว้างหรือในความหมายแคบนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมก็จะนิยามมันในความหมายแคบหน่อย ฉะนั้นผมก็จะ วาง position วันวันไม่ใช่องค์กรที่ทำ advocacy เราทำงานสื่อ หมายความว่าเราก็มี impartiality กับทุกๆฝ่ายในระดับหนึ่ง เราพยายามเป็นพื้นที่กลางให้ทุกฝ่ายเนี่ยเข้ามาใช้งานของเราได้นะครับ ซึ่งจะโยงกับคำถามหนึ่งว่าทำไงกับคนเห็นต่าง นะครับ ก็ไม่ทำยังไงครับเออคนเห็นต่างเนี่ย เออเราก็คิดว่าเราก็ทำงานที่ต้องมีคุณภาพดีพอ ที่ต่อให้เขาเห็นต่างจากเราอ่ะเขาก็ต้องอ่านเราอ่านเพื่อหาวิธีการมาเถียงกับเรามามาสนทนามาดีเบตกับเรา อีกเรื่องหนึ่งเรื่องเรื่องการขับเคลื่อน เราก็เป็นองค์กรน้องใหม่นะครับเราก็มีความเชื่อเอ่ออย่างที่ฉัตรได้เล่าไปแล้วว่าเราก็เชื่อการขับเคลื่อนบนฐานประชาธิปไตยหมายความว่าคือเราเราก็จะ เราทำงานกับภาคการเมืองนะครับแต่ว่าเท่าเท่ากับที่ทำงานกับภาคอื่นๆของสังคมนะครับเพราะเราก็ไม่เชื่อว่า เอานโยบายไปใส่มือนักการเมืองแล้วจะจบก็ไม่ใช่มันต้องเอ่อภาคสังคมภาคประชาชนก็ต้องกดดันด้วยนะครับแล้วก็ ถอดบทเรียนจากหลายๆองค์กรที่เราเห็นมาว่าเออพอไปทำทำงานกับผู้มีอำนาจแล้วชอบเอาของไปยัดใส่มือผู้มีอำนาจอะแล้วเวลามัน ออกมาเป็นนโยบายจริงๆอะมันก็จะกลับหัวกลับหางถึงแม้เจตนาจะดีก็ตาม